สวัสดีครับผมณัฐพงษ์ บรรทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เรามาเผือกอยู่ในสวนเผือกนะฮะมาพบกับเกษตรกรครับนะครับแนะนำตัวก่อนชื่อ
ครับสวัสดีครับผมมานะก็นึกคิดครับ
พี่มานะ
ครับผม
พี่มานะทำเผือกนะครับเผือกนี่นะครับด้านหลังของเราเผือก อายุครบ จะ6 เดือนแล้ว
ครับผม
ใกล้จะได้ขุดใกล้จะได้ตังค์แล้วครับแต่ที่แน่รอบที่แล้วที่ใช้ นวัตกรรมเข้ามาช่วยนะครับกี่ไร่นะ5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่นะครับบอกนิดนึงใช้นวัตกรรมตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้ ฉีดไปกี่ครั้ง
ก็เดือนละประมาณ2 ครั้ง
15 วันครั้ง15 วันครั้งนะครับกี่ช้อนใส่ครั้งหนึ่ง
มันจะฉีดสลับและพอเผือกโตก็ใช้หลายช้อนหน่อย ถ้าเผือกเล็กก็ใช้ช้อนเดียวก็พอ
อ๋อเราก็เพิ่มเป็นจาก1ช้อนเป็น2ช้อนอะไรเงี้ยนะ
ใช่เป็น 2 ช้อนไปเลย
ก็เป็น step การฉีดพ่นทุกๆ15 วันด้วยนวัตกรรมตัวนี้5 ไร่รอบที่แล้วได้เงินมาเท่าไหร่
ก็ตก500,000 บาท
500,000 ไร่ละแสนเผือกดีใช่ไหม
ครับผม
ประหยัดไหม
ก็ประหยัดไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอะไรมาก ใช้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
ไม่เคยใช้ฮอร์โมนอื่น
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยฉีดพ่นตัวนี้อย่างเดียวทุกๆ15 วันประมาณนี้ นะครับ ซัดไปเรียบร้อยแล้วครับ5 ไร่ 500,000 บาทนะครับถ้ามีคนสนใจอยากจะถามเฮ้ยพี่ทำไมเผือกพี่ดีจังฉีดพ่นอะไรแนะนำได้ไหมอย่างนี้
ได้ครับมาถามได้เลย
มาถามได้เลยนะพี่มานะตรงนี้ตำบลอะไร
ตำบลวังแดง
ตำบลวังแดงอะ
ตำบลวังแดงอำเภอ
ท่าเรือ
ท่าเรือจังหวัด
อยุธยา
พระนครศรีอยุธยาติดกับจังหวัดสระบุรีนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี้คือได้ผ่าน
ผ่านแล้ว
โอเค
ต้องหัวต้องแดงก็มาขุดได้
อันนี้กี่ไร่เนี่ยข้างหลังเราเนี่ย
2 ไร่
2 ไร่
2 ไร่เอาอีก200,000 <laughs> โอเคครับก็ถือว่าเกษตรกรได้ลดต้นทุนได้ผลผลิตที่ยอดเยี่ยมครับนะครับแล้วก็ได้เงินไปพอสมควรเลยทีเดียววันนี้ผมณัฐพงษ์ บรรทองขอบคุณพี่มานะมากนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่สวัสดีครับ